เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตตะโร โข ภะคะวา ปัจจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะ เทวะเม ภิกขะเว อันตาปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกายุโน นุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต โย จายัง อันตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมา จะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อะริยะสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชะราปิ ทุกขา มะนะ มะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายาสาปิ ทุกขา อะปิเยหิ สัปปะโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ยัมปิจฉัง นะ ละภะติ ตัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทานะขันธา ทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโน โปโนภะวิกา นันทิราคะสะหะคะตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะถาปิ เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขานิโรโธ อะริยะสัจจัง โย ตัสสะเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิ ราคะนิโรโธ จาโค ปะนิ ปะฏินิ นิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขานิโรธคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อะริยะสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัม ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อะริยะสัจจัง ปะริญเยยันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปะริญญายันตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกา ตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัญจะ เม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาทัสสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิเน วะตาวาหัง ภิกขเว สเทวะเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสสมานะพรหมานิยา ปชายะสัทเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทธา อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริ ปะริวัฏฏัง ทวา ทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรหมเก สะสมะนะพรหมนิยา ปะชายา สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจ ปัจจัญญาสิง ญาณัจจะปะนะเม ทัสสะนัง อุทะปะทิ อะกุปปา เมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ นัตถิธานิปุ นัพพะโวติ อิธะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนา ปัจจะวัคคิยา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยากะระณัสมิง ภัญญะมา เน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปะทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพัตตัง นิโรธะธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมะจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมะ สมะเนนะวา พรหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมานะ สมเนนะวา พรหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรหมโลกา สัทโธ อัป อัพพุคคัจฉิ อะยัญจะ ทัสสะสะหัสสี โลกธาตุ สังกัป สังกัมปิ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโน จะ โอฬาโร โอภาโส โลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญติ อิติหิทัง อายสมะโต โกณฑัญญัสสะ อา อัญญาโกณฑัญโญ เต วะนามัง อโหสีติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอราหังปะโพตัญจะมะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโว เยสักโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตทีนานัสสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสสมานังธรรมเตเชนะโสตทีนานัสสันตุปัทวาสพเพพยาวุปัสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะ โสตทีนานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอราหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโก เยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตทีนานะสันตุปัทวาสพเพทุขาวุปัสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถัง อุตตมังวรังปริราหุปัสสมานัง ธัมมเตเชนะโสตทีนานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสตทีนานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโก โกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโว เยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจาทา ทานังสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตทีนานะสันตุปัทวาสพเพทุขาวุปัสสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริราหุปัสสมานังธรรมเตเชนะโสตทีนานะสันตุปัทวาสพเพพยาวุปัสสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตทีนานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสสเมนตุเต